คนมีมาก ถ้ารายจ่ายท่วมจนไหม จน หลักเศรษฐกิจง่ายๆเลยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ คุมรายจ่ายย้ายท่วมรายรับ ปัญหาไม่เกิด พระศาสดาตรัสไว้เลย การกู้หนี้เป็นทุกข์ของคนในโลก บุคคลเมื่อกู้หนี้แล้วย่อมต้องชดใช้ดอกเบี้ย การชดใช้ดอกเบี้ยเป็นทุกข์ของคนในโลก ถ้าไม่ชดใช้ดอกเบี้ยเป็นไง ถูกทวงไหม ถูกทวง การถูกทวงหนี้ก็เป็นทุกข์ของคนในโลก เมื่อถูกทวงแล้วยังไม่จ่าย อะไรตามต่อมา ถูกติดตามใช่ไหม การถูกติดตามเป็นทุกข์ของคนในโลก พอถูกติดตามที่สุดเป็นไง ถูกจับกุมใช่ไหม การถูกจับกุมเป็นทุกข์ของคนในโลก ก็เพราะเราไม่คุมรายจ่าย ไม่คุมรายจ่ายก็เพราะว่าเราไม่คุมความอยาก ไม่คุมความอยากก็เพราะว่าไม่รู้จักธรรมชาติแห่งความอยากว่ามันเป็นแค่สิ่งสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วดับไป อย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับ ให้รายรับท่วมรายจ่ายไว้ แล้วทุกคนจะไม่จน